สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะวันที่หน้างานมีฝนตกนะฮะเข้ามาผมก็เลยทำการปรับแต่งเครื่องยนต์นะฮะใช้เวลาว่างนะครับ วันนี้นะฮะนำเจ้า DC 57 นะครับเข้ามาทำการเปลี่ยนน็อตนะครับ จากน็อตที่เคยใช้งานแล้วก็ขันเข้าขันออกซ้ำซากจนหัวน็อตมันเยินนะครับทำการเปลี่ยนเป็นหัว สกรูหัวจมนะครับหกเหลี่ยมทั้งหมดเลยฮะเป็นน็อตดำธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ แล้วก็ใช้เป็น เอ็ม ห้า กับ เอ็ม หก นะสองขนาดเท่านั้นนะครับ เวลาเราเตรียมประแจหรือเตรียมเครื่องมือไปมันจะได้ง่ายนะฮะไม่ต้องเตรียมเครื่องมือไปเยอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตรวจเช็คระยะการขันตึงน็อตต่างๆให้ครบถ้วนนะครับทุกตัว เตรียมลงสนามนะฮะแล้วก็ทำการติดตั้ง มือหมุนนะครับตัวเขาเรียกว่า ตัวปรับรอบเดินเบานะฮะผมใส่เป็น เป็นอลูมิเนียมนะครับที่ทำการกลึงออกมานะให้มันเป็นการหมุนที่ง่ายขึ้นนะครับต้องมีการเว้า ตัวครอบกรองอากาศเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้มันได้การหมุนที่ง่ายขึ้นนะครับเวลาเราเอื้อมมือมือซ้ายนะฮะลงไปหมุนเนี่ยมันจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่เกะกะนะฮะ เวลาเร่งรอบเดินเบานะครับเราปรับสามารถใช้มือปรับได้เลยนะครับไม่ต้อง วิ่งหาเครื่องมือนะครับหรือว่าวางเครื่องนะฮะ แล้วก็ได้เลยครับนี่คือไคลแม็กซ์ของวันนี้นะครับ เรียกได้ว่า ติดตั้งเจ้าตัวนี้ไปแล้วจะทำการ ใช้งานคาบูลูกลอยนะครับได้อย่างผาสุกแน่นอนครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เชิญ ให้คลิปดำเนินเรื่องราวต่อไปเลยฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ